Hi guys สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มากินสลัดผักนะคะทุกคนจ๋าก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะสลัดผักอันนี้ซื้อเอานะคะทุกคนจ๋าไม่ได้ทำเองค่ะทุกคนพอดี mix เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจ๋าหน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนจ๋าไม่ได้ใส่เนื้อไม่ได้ใส่กุ้งนะคะทุกคนจ๋ามีแครอทเนาะมีบรอกโคลีแล้วก็มี bell pepper นะคะทุกคน red one yellow one and green one I think นะไม่มี green ค่ะ แล้วก็ cucumber ค่ะทุกคนจ๋าก็แตงเนาะบรอกโคลีแครอท bell pepper พริกหวานนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็อะไรอีกบรอกโคลีแต่ <laughs> จำไม่ได้ที่ตัวเองพูดไป <laughs> มีอะไรมั่งก็นี่ก็มาวันนี้เนาะไม่ได้มาตั้ง2วันค่ะทุกคนจ๋าคือนี่ย้าย apartment นะคะทุกคนจ๋าก็เลย ย้ายที่อยู่มาอยู่ apartment ค่ะทุกคนจ๋าย้ายมาจากบ้านเพื่อนเนาะก็เลย ยุ่งๆเลยไม่ได้เข้าไปแล้วก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะทุกคนจ๋าก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเลยค่ะทุกคนนี่ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ๋าที่นี่ไปหาช้าเนาะเพราะว่านี่เพิ่งย้าย apartment นะคะทุกคนจ๋าแล้วก็กำลังจะติดเน็ตค่ะทุกคนจ๋าก็เลยเนาะก็แต่วันนี้เน็ตได้แล้วนะคะทุกคนจ๋าก็คือติดเน็ตแล้ว ก็คือที่หายไป2วันที่ไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนๆก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์เลยค่ะทุกคนจ๋าก็เลยในบ้านนะคะทุกคนจ๋าก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะทุกคนจ๋าต้องขอโทษขออภัยอย่างมากเลยค่ะทุกคนจ๋าตอนนี้นี่กลับมาแล้วค่ะทุกคนจ๋า แต่ก็ไม่ได้มากินให้ดูนะคะทุกคนจ๋าแค่เนาะมา mix สลัดผักให้ดูนะคะทุกคนจ๋าไม่เชิงว่าให้ดูเนาะให้ดูหน้าตาว่าน่ากินค่ะทุกคนจ๋าเนาะก็นี่ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปกินสลัดผักก่อนนะคะทุกคนจ๋าก็คลิปนี้ก็นี่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคนจ๋าร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงค่ะทุกคนนี่ก็ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ๋าขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกทุกคนนะคะเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณมากเลยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
โอเคค่ะทุกคนจ๋านี่จะพามาชมห้องนะคะทุกคนจ๋านี่ก็ห้องนอนเนาะอาจจะเละไปหน่อยนะคะทุกคนจ๋ายังจัดไม่เรียบร้อยเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนจ๋าก็ไม่ถึงกับหรูหราอะไรมากมายนะคะทุกคนจ๋าก็พออยู่ได้ค่ะทุกคนจ๋าห้องน้ำเนาะก็สะอาดดีค่ะก็ไม่ถึงกับแบบว่าใช้ไม่ได้เลยอันนี้ก็จะเป็น the hallway เนาะทางเดินนะคะทุกคนจ๋านั่นก็จะเป็นกล่องทีวีนะคะทุกคนจ๋ากล่องโต๊ะทีวีค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะอันนี้ก็จะเป็นครัวนะคะทุกคนจ๋ามี stove เนาะมีเตาให้ทำกับข้าวนะคะทุกคนมีตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟนะคะอันนี้ก็ที่ล้างจานเนาะไมโครเวฟนี่ซื้อเองนะคะทุกคนจ๋า แต่เขามีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าให้นะคะ ทุกคนจ๋าก็ดีไปอย่างหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปซักร่วมกับคนอื่นข้างนอกนะคะ ทุกคนจ๋า ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนจ๋าถ้านี่หมุนกล้องเร็วนะคะ อาจจะลายตาไปหน่อย นี่ก็จะเป็นกล่องที่แพ็คมาแล้วก็ซื้อมาใหม่เลยค่ะ ทุกคนจ๋าตอนนี้ย้ายมาจากที่ เท็กซัสนะคะ ทุกคนนี่ ยังไม่ได้ซื้อของใช้เนาะก็คือซื้อ brand new เลยค่ะ ทุกคนจ๋าแต่ยังไม่ได้แกะกล่องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงข้างนอกนะคะ ทุกคนจ๋า ก็วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ทุกคน วันนี้เพิ่งถูบ้านเสร็จค่ะทุกคนจ๋าอันนั้นก็จะเป็นที่เก็บของเขามีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ ทุกคนจ๋านี่ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดแล้วก็ต้นโหระพาที่เพื่อนให้มานะคะ ทุกคนจ๋าโอเคค่ะ ไปก่อนนะ